วันนี้ไม่มี intro เปิดคลิป วันนี้ <laughs> วันนี้เกิดความ วันนี้เกิดความบรรลัยขึ้นกับเรื่องของไอ้ไอ้คุงสองนะครับ ตอนนี้คืออืมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ <laughs> ไม่มีเสียง เฮ้ย กูก็เปิดเสียงสุดแล้วไม่ใช่เหรอวะ What the fuck นะขอดูใหม่เลยแล้วกัน เอาไม่ติดเลย เอาไม่เอา เอา What the fuck เดี๋ยวนะมาเอา เดี๋ยวมันคนละช่องกันหรือเปล่า เออ เราย้อนกลับมาดูนะครับ เมื่อกี้เหมือนว่าพวกเขาจะดูหนังกันนะครับโอ้รอเปิดตัวใครแต่หลายคนมันนี้ไม่มีรอบเปิดคลิปนะเพราะว่าเห็นมันเป็นคลิปที่ไลฟ์สดเนาะฮึ
นี่ทุกคนกด
อย่าง
sub หรือยัง
วุบ
ถ้ายังไม่กดกดเลย
อื
เพราะเราจะมุ่งสู่หนึ่งหมื่น
ม
sub กันนะทุกคน
อืมยังไม่ถึงร้อยซับเลยกุ๊ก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 คลิปกูเอ้ยคลิปกูทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วของเกลือเลยนะชายคนนี้ที่เขาได้ทำการถือโทรศัพท์อยู่ตอนนี้เขาก็ยังงงอยู่เลยว่าเกิดอีหยังขึ้นวะตอนนี้เขารู้สึกโกรธแค้นไอ้คอลเซ็นเตอร์นี้เป็นอย่างมากแต่เขาโดนหมัดดีซีกับมอมปิ้วไปแล้วครับยืนอย่างเท่โทรศัพท์โคตรพ่อมึงเปิดอย่างนี้ได้อืมโทรศัพท์กูเพิ่งซื้อใหม่เฮียหายไปอีกแล้วอย่าอย่าบอกนะว่าโทรศัพท์กูไม่มันไม่จริงไม่โทรศัพท์กูอืมเรียบร้อยแหลกละเอียดจากกระสืบซากรับไปซะดีซียุ่งกระหม่อมอืมไม่ตายก็ให้รู้ไปโทรศัพท์กูเพิ่งซื้อมาเมื่อวานยังจ่ายเจ้าหนี้ไปหมดเลยอ่ะโทรศัพท์กูมาเยอะ
というのか。
มึงจะเข้ามาเท่าไหร่ก็มาดิ
構わぬ。好きなだけ近づいてこい。
ไม่จริงมึงก็มาดิแล้วกูต่อยไม่หมดแล้วข้อหาทำโทรศัพท์กูพังโง่รับพลังไว้ซะเออเดี๋ยวแล้วเราระเบิดสปีก
レジェンド準備か。
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาผีในโรงแรมทุกตัวเมื่อเจอฮาเลลูยาในอีเวนต์ฮีพิวฟูเดย์ก็เรียบร้อยนะครับชีวิตกูหายกันทั้งตำบลเลยที
冷戦爆弾。もう全員始末したと思っていたが。
กูคือไอเหลืองกับไอเทา ว่าจะจะมาพวกกูจะรวบพลังกันแล้วก็จะกัดตุยตูดเป็นข้อหัดไอ้ไอ้ติดนะ
We are confident.
ได้เวลายึดตูด ได้เวลาละหืมเปิดพลังซุปเปอร์
俺は今どうなんだ。考えることがあるんだ。
ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยโอ้กูจะตก
なぜならば、これで終わりだからだ。
มันได้จบลงแล้วเคจา อี พี สิบเอ็ด ยึดตูดโคตรโคตรแม่
なんだ。
เออโทรศัพท์
俺の電話を壊したのは、俺に新しいのをくれるため。何でもいいから用意するんだ。
โทรศัพท์มึงให้กูจริงเหรอโอ้ แล้วก็จบซีรีส์นี่ไปอย่างรวดเร็ว แหมคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดแหละขอให้ไอ้คงมาดูด้วยแล้วกันนะ